มะนาวจะกินตรงไหนก็บีบใส่ครับไอ้นะครับ
จวด
อันนี้จวดเลยครับ นี่ครับพี่น้องครับ
อืม
วันนี้ผมสิมา พาพี่น้องเฮ็ดเลือดแปลงกินได้ครับได้พี่น้องครับ นี่ครับ มีเครื่องในมีใส่มีอย่างที่ผมเตรียมไว้แล้วครับ พี่น้องซอยหอมใส่น้ำจักหน่อยครับ นี่ครับปุ๊บเทครับ เทลงในถาดเลยครับ แล้วก็จัดครับนี่เลย เลือดแปลงครับ จัดใส่ถาดเสร็จเรียบร้อยครับ นี่คือเลือดครับ เลือดสดๆนะครับเลือดหมูนะครับเขากับเสียเอาใส่ครับพี่น้องครับ สูตรของเงินของผมคือใส่น้ำขิงนะครับ นี่ครับ ใส่น้ำขิงลงไปครับ อ่าน้ำขิงนะครับ คุณสมบัติของน้ำขิงก็คือจะทำให้เลือด อ่า เขาเรียกนั่นก่อน เลือดแข็งตัวนะครับใส่ใส่ใส่เรียบร้อยปุ๊บครับเขาก็เอามาเทครับพี่น้องครับ อ่านี่ครับ ประมาณนี้ครับ เทเลือดลงไป ครับ ใส่เลือดแล้วปุ๊บครับพี่น้องครับ ใส่เลือดแล้วปุ๊บก็คือนี่ครับ มี ถั่วดินครับ ถั่วดิน เทเลือดแล้วก็ ใส่ถั่วดินลงไปครับพี่น้องครับ นี่เลยถั่วดินครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ใส่ถั่วดินแล้วกันครับจะมีผักครับที่เตรียมไว้ หอมปีแล้วก็สะระแหน่ผักแพรวนะครับ พี่น้องครับ ใส่เลยครับ ใส่เข้าไปครับ นี่หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้ครับ นี่คือหน้าตาเขานะครับ เดี๋ยวอีกสัก อีกสักสิบนาทีมาเจอกันอีกทีนึงนะครับ พี่น้องครับ มาวันนี้ได้เวลากินแล้วครับ นี่ครับเวลากินใส่บักนาวนะครับ
เงิน อืม
นี่ครับ มะนาวจะกินตรงไหนก็บีบใส่ครับไอ้ นะครับ
จวด
อันนี้จวดเลยครับ นี่ครับพี่น้องครับ อ
อืมื
ม
บายได้
บาดใจครับพี่น้อง
อันนี้เป็นเลือดแปลงหยังครับ
อืม
เลือดแปลงหมูครับ อืม พี่น้องกินกันครับพี่น้องครับ